เจริญพรท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อสังคมอยู่ที่ ศูนย์ CLM ของเราท่านผู้ชม หรือเราเรียกในยะหนึ่งว่า โครงการพัฒนาต้นแบบนะครับ กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ วันนี้ได้มานั่งอยู่ที่เถียงนาน้อยครับ กำลังพัฒนาครับ พยายามพัฒนาเต็มที่เลยช่วงนี้ ซึ่งผ่านมาแล้ว สองเดือนท่านผู้ชมครับ ก็ พอสมควรอยู่ สวยงาม ซึ่ง พระอาจารย์หลวงพ่อสังคมก็อยากจะพาท่านผู้ชมเดินดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นะ เราก็พยายามพัฒนา ต้นไม้นี้นะครับเป็นต้นไม้ที่เรา พยายามรักษาไว้ นะถมเขาขึ้นมาจากการขุดแล้วก็ ใส่ท่อนะครับ พี วี ซี เอาไว้ ตอนนี้ก็ มีห้องน้ำแล้วท่านผู้ชม มีห้องน้ำแล้วครับ มีห้องน้ำ กำลังทำห้องน้ำอยู่ครับแล้วก็มองเข้าไปนู่นนะฮะ ก็ ดูดี ค่อยๆ ทำให้สวยงามครับ หลวงพ่อสังคมก็ พยายามช่วยเหลือนะครับ พี่น้องเกษตรกรโดยผ่าน การทำโคกหนองนาซึ่งก็ต้องขอบคุณ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ขออภัยครับต้องขอบคุณ กรมพัฒนาชุมชนครับที่ ให้การช่วยเหลือ ครับกรมพัฒนาชุมชน ที่ท่านให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับ มีการทำโคกหนองนา ท่านผู้ชมที่นี่เป็นศูนย์ CLM ในระดับอำเภอครับ CLM ในระดับอำเภอ ตอนนี้งบประมาณทาง กรมพัฒนาชุมชนให้มาก็ไม่เพียงพอหรอกครับ หลวงพ่อสังคมต้องหามาเพิ่มเติมเยอะเลย ซึ่งก็ต้อง อยากจะขอ เรียนให้พี่น้อง แฟน เฟซบุ๊ก หลวงพ่อทราบนะครับว่า บริเวณนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ กสิกรรมธรรมชาตินะ อีกสถานที่หนึ่งซึ่ง เรายินดีที่จะให้พี่น้องเกษตรกร หรือผู้สนใจนะครับ มาเรียนรู้ ฟรีครับไม่เก็บเงินนะครับ เราเรียนรู้สอนให้ฟรีนะ ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆนะซึ่ง ไม่ต้องเสียเงินนะ เป็นเวลาอย่างน้อยห้าปีครับท่านผู้ชม นอกเสียจากท่านใดสนใจอยากจะมา เรียนรู้ แล้วก็ พักอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับเรามีสถานที่ให้พัก ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกุศล กับทุกท่านทุกคนที่ติดตาม YouTube ของหลวงพ่อนะครับ วันนี้อยู่ที่ CLM ศูนย์รัตนบุรี ที่สำคัญขอขอบคุณท่านอธิบดี กรมพัฒนาชุมชนท่านเดิมก็คือ ท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับ และทีมงานของท่านอาจารย์โก้อาจารย์หนาที่เมตตา นะครับและเชื่อว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ของเราจะทำให้การพัฒนาเกษตรกรด้วยการทำ Khok Nong Na นะครับ สามารถพึ่งพาตนเองได้ตอบโจทย์ให้กับ Sustainable Development Goal ก็คือตอบโจทย์การพัฒนาโลก นะครับทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อด้วยกัน ดังนั้นวันนี้ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคม หลวงพ่อพาท่านทั้งหลายมาเยี่ยมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์แล้วก็แวะมาที่ ศูนย์ CLM นะครับ นี่คือเป็นแปลงใหม่ที่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ได้รับผิดชอบครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำการพัฒนา ปรับปรุงนะครับ ให้ ศูนย์ CLM ของเราได้ พัฒนาเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ และที่สำคัญวันนี้เนี่ย หลวงพ่อสังคมได้ไปติดตาม คำขอ ที่เราขอ เอาไฟลงมานะครับ คงจะต้อง ใช้เงินหลายแสนเลยล่ะท่านผู้ชม มีแต่ค่าใช้จ่ายครับ แต่เราก็ภูมิใจที่จะพยายามทำให้การทำการเกษตรของเรานะครับ สามารถเป็นที่เรียนรู้ของพี่น้องเกษตรกรต่อไป นะครับ วันนี้ หลวงพ่อสังคมอยู่ที่ แปลง CLM รัตนบุรีครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ติดตามรับชมแปลง CLM หรือแปลงกสิกรรมธรรมชาติ ของหลวงพ่อ จงมีความสุขความเจริญนะ ท่านใดสนใจอยากจะมาเรียนรู้ ท่านใดสนใจที่จะมาร่วมกันพัฒนาก็ยินดีครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร